สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานำเสนอครับ ลูกน้อง หามนาย ตีกัน จำหนังโฆษณาเจ้านาย ไอ้ฤทธิ์กินแบล็กกันได้ไหม ร่วม สามสิบ ปีที่แล้วดังทะลุจอ รุ่นนมแตกผ่านวันนี้คงไม่รู้จัก แต่รุ่นนมยานรู้จักแน่ เป็นหนังโฆษณาเหล้าไทยยี่ห้อแมวดำ แต่สลากข้างขวดเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่า Black Cat ยุคนั้นคำว่า Black เป็นคำที่รู้กันในหมู่คอเหล้าว่าหมายถึงเหล้านอกราคาแพงยี่ห้อหนึ่ง ก็ตกขวดละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท แพงระยับ ราคาแพงจึงเป็นตัวบอกทั้งฐานะและทั้งชั้นวรรณะของผู้ดื่มว่ามีระดับ แต่ Black ไทยคือ Black Cat ขวดละไม่ถึงร้อย เอเจนซี่ผู้ทำหนังโฆษณาเขาจึงจับจุดแข็งตรง Black นอกมา back up Black ไทย ทำหนังออกมาในกรอบคิดไอ้ฤทธิ์ที่เป็นลูกหนี้นั่งล้อมวงดื่ม Black Cat กันอยู่ ฝ่ายสมุนเจ้าพ่อนายทุนเงินกู้เข้ามาเห็นเข้าก็แจ้นไปฟ้องเจ้าพ่อ เจ้านายไอ้ฤทธิ์กินแบล็ค พอเจ้าพ่อได้ยินก็โกรธควันออกตูดนำสมุนขึ้นรถเป็นขบวนหมายไปกระทืบไอ้ฤทธิ์ หน่อยไม่มีเงินใช้หนี้แต่ดันมีเงินกินแบล็คขวดละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ไอ้ฤทธิ์เห็นคาราวานเจ้าพ่อวิ่งฝุ่นตลบตรงมาตกใจ ถือขวดแบล็คแคทค้างคามือ เจ้าพ่อลงจากรถปรีเข้าหามึงตายแน่ แต่พอเห็นแบล็คแคทในมือไอ้ฤทธิ์เจ้าพ่อสตันไปสักสามวิทั้งบริเวณกลั้นหายใจเงียบกริบ จะหายใจกันได้ก็ตอนเจ้าพ่อส่งเสียงผ่านลำคออวบเบานุ่มนวลกับไอ้ฤทธิ์ เล่าแก้วสิ ก็เฮกันสิครับ หนังโฆษณากลายเป็นหนังบูที่แอนตี้ไคลแม็กพูดกันต่อๆในมุมตลกอยู่นานทำให้แบล็คแคทขายทลายถล่ม เนี่ยก็คงงงกันสิว่าอะไรวะไม่เข้าใจ ผมจะมาไม้ไหนกันแน่ ก็ไม่ไม้ไหนหรอกคือเมื่อวาน สิบเจ็ด มิถุนา เห็นผู้ว่ากทมนายชัชชาติสิทธิพันธ์และนายกเมืองพัทยานายปรเมศงามพิเชษไปเป็นแขกนายกที่ทำเนียบรัฐบาล ไปร่วมประชุมสบคในนัดเปิดหน้ากากประเทศกันได้ตามอัธยาศัยคงได้เห็นบรรยากาศกันแล้วตามข่าวตามจอ ที่ผมนำเรื่องไอริสกินแบล็คแคทมาประชันกับเรื่องผู้ว่ากทมเข้าทำเนียบ ก็เพียงจะบอกว่า บ้านเมืองที่มีปัญหาจากการแตกแยกในหมู่ประชาชนนั้นส่วนหนึ่งมาจากลูกยุลูกเสี้ยมและการเป่าหูของลูกน้อง ถ้าผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้านายหนักแน่นฟังหูไว้หูไม่หุนหันพลันแล่นไม่บ้ายุไม่บ้ายอยกใจเหนืออารมณ์จะเป็นส่วนสลายความอึดอัดขัดแย้งในบ้านเมือง บรรยากาศสมัครสมานและสร้างสรรค์จะเข้ามาแทนที่ได้มาก กรณีนายกกับชัชชาติผมสังเกตว่ามีขบวนการเชิดชัชชาติขึ้นไปเหยียบเงานายกนับแต่วินาทีแรกที่รู้ว่าได้เป็นผู้ว่ากทม พยายามปั่นข่าวปั่นประเด็นสร้างกระแสให้ผู้ว่ากทมกับผู้นำรัฐบาลประหนึ่งน้ำกับน้ำมันอยู่ด้วยกันได้แต่จะทำงานเข้าด้วยกันไม่ได้ แต่เมื่อวาน ก็ได้เห็นวุฒิภาวะคนเป็นผู้ใหญ่และผู้น้อยจากคนทั้งสองคือนายกและผู้ว่ากทม นายกด้วยวุฒิภาวะผู้ใหญ่ ประหนึ่งเจ้าบ้านกุลีกูจอต้อนรับเป็นกันเองจริงใจกับแขกที่มาเยือนบอกทั้งกับผู้ว่ากทมและทั้งนายกเมืองพัทยาว่า เราพี่น้องกัน เรียกว่าผู้ใหญ่ยินดีโอภาปราศัยมีใจเมตตา ผู้น้อยก็นบน้อมพนมมือค้อมวันทา มันเป็นภาพทำให้สังคมสบายใจ ผู้ใหญ่หันหน้าเข้าหากันสมุนบริวารนักเสี้ยมจะได้เบาๆลงไปในเมื่อผู้ใหญ่ไม่บ้าจี้ เมื่อใครอยู่ในตำแหน่งฐานะไหนก็ต้องทำงานในหน้าที่ตามตำแหน่งฐานะนั้น ร่วมประสานยังประโยชน์ในงานให้สำเร็จกับบ้านเมืองและประชาชน อย่างที่ทั้งนายกและทั้งผู้ว่าชัชชาติให้สัมภาษณ์นั่นนะ ฉะนั้นลูกน้องก็ดีผู้มีเจตนาซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังชัชชาติก็ดี อย่าพยายามสร้างภาพสร้างข่าวเสี้ยมให้เกิดทัศนคติฝ่ายเขาฝ่ายเราระหว่างนายกกับผู้ว่านักเลย คนเรานั้นไม่ได้สูงที่ตัวแต่สูงที่ใจแข็งแกร่งก็ไม่ได้วัดกันที่กายแต่วัดกันที่ใจ ฉะนั้นทีมปั่นข่าวสร้างภาพผู้ว่าถ้าไม่อยากให้คุณชัชชาติต้องเสื่อมเร็วถึงขั้นคนหนึ่งล้านสามแสนออกมาบ่นว่ากูไม่น่าเลือกผิดแล้วก็ นี่ก็พุธที่ยี่สิบสองมิถุนาเป็นผู้ว่าจะครบเดือนแล้วหยุดหนังโฆษณาแล้วเข้าเนื้อหาหนังฉายจริงให้คนกทมดูได้แล้ว จากตีสี่ตีห้าออกมาเข้าฉากวิ่ง เปลี่ยนเป็นลงมือในเนื้อหางานที่เป็นปัญหาของกทมจริงๆดีกว่า วิ่งไปดูสิตีสี่ตีห้าทั้งขยะแห้งขยะเปียกถุงขยะเท่าภูเขาย่อมๆยังกองคาเสาไฟฟ้าขนาดไหนหนูตัวเท่าแมวคุ้มครองเป็นสัตว์พันเมืองที่กทมคุ้มครองหรืออย่างไร อย่าไปวิ่งตรงลานศาลาว่าการกทมเก่าตรงเสาชิงช้าเลยตรงนั้นมันเป็นลานโล่งลานเรียบเก๋แค่ถ่ายรูปโชว์โน่นท่านผู้ว่าลองถีบสองล้อตีนเปลี่ยนสถานที่ถีบโชว์จากลานเสาชิงช้าไปถีบบนฟุตบาทดูซิว่าถีบได้ไหม อย่าว่าแต่รถถีบเลยทุกวันนี้เอาแค่สองตีนถีบปากกัดของผู้คนกทมหาฟุตบาทสักแห่งให้เขาเดินได้ลากกระเป๋าได้สะดวกสบายเหมือนบ้านเมืองอื่นเขาเจอแล้วมาถีบผมได้หนึ่งที ก็ไม่ได้พูดในความหมายโทษคุณชัชชาติเพราะท่านเพิ่งมาแต่ปัญหานี้มันรอเทวดาถุงแกงอย่างท่านมาโปรดเป็นศตวรรษแล้วก็ได้โปรดเถิดพรีด ฝนตกน้ำท่วมขังผมไม่ขย่ำคอเรียกร้องท่านเพราะเข้าใจปัญหาอันเป็นองค์รวมแต่ละผู้ว่าแก้ปัญหารับงานสานต่อกันมาเรื่อยๆที่จะตกสู้อย่าให้แห้งเหมือนทุ่งกุลาสมัยก่อนแบบนั้นพูดเพื่อหวังด่ากันละก็ได้แต่ถ้าใช้เหตุผลพูดมันพูดอย่างนั้นไม่ได้ เรื่องจราจรในท้องถนนเหมือนกันขอโทษนะศีรษะท่านไม่มีเหานะดีอยู่แล้วฉะนั้นอย่าพยายามหาเหามาใส่หัว เคยฟังเพลงของตั๊กแตนชลดาเรื่องนอกวงแขนคนไม่ใช่แฟนทำแทนกันไม่ได้นั่นนะ มันไม่ใช่งานที่คนเป็นผู้ว่ากทม จะมีอำนาจไปแก้อะไรได้โดยตรง การที่ท่านทำให้เห็นว่าเป็นงานกทมก็ระวังเถอะ แค่สี่แยกสะพานควายอนุสาวรีย์ยังต้องนั่งปวดขี้ปวดเยี่ยวเป็นชั่วโมงในรถ แล้วคนจะมาร้องให้ผู้ว่าเอาเก๋งสุขาคอยเร่บริการเข้าสักวัน เอาบนฟุตบาทงานท่านโดยตรงให้มันสะอาดและเดินได้สะดวกซะก่อน ไม่เหยียบร้านค้ารถเข็นไม่สะดุดแผ่นปูกระเดิกเป็นหลุมบ่อจนหัวขมำข้ามสะพานลอยไม่ถูกสารพัดสายรัดคอตายก็บุญแล้ว เมื่อวาน ลงทางด่วนตรงช่องเจาะโรงงานยาสูบเพื่อเลี้ยวเข้าถนนซอยย้อนลงไปเข้าถนนสุขุมวิท ผ่านสวนป่าเบญจกิติมองทางขวาเห็นไม้ใหญ่ไม้เล็กพืชคลุมดินได้ฝนยืนต้นเขียวรกครึ้มตามธรรมชาติ ครั้นมองซ้ายถนนเล็กๆขนานทางด่วนเห็นเจ้าหน้าที่ขมีขมันสร้างสะพานลอยฟ้าต่อจากในสวนเบญจกิติข้ามทางด่วนลิ่วๆไปสวนลุมพินี ที่จะบอกไม่ใช่ตรงนี้ แต่เป็นตรงถนนเล็กๆขนานทางด่วนจากพระรามสี่ไปออกสุขุมวิทตรงทางรถไฟนั่นแหละ เมื่อก่อนพ่อค้าแม่ค้าตั้งร้านค้าแผงลอยยาวพลืดไปจนออกถนนสุขุมวิท แต่ตอนนี้เขาเคลียร์พื้นที่หมดแล้วกำลังทำเป็นทางเดินเท้าไปสู่ทางเข้าสวนเบญจกิติ ปรับทัศนียภาพสบายตาสมกับเป็นใจกลางมหานคร ก็สงสัยพ่อค้าแม่ค้าเขาไปอยู่ที่ไหนกันหมด ปรากฏว่าทั้งหมดไปสุมอยู่ใต้ทางด่วน ตรงทางลงสุขุมวิทนั่นเอง นี่แหละครับ งานของท่านผู้ว่าชัชชาติโดยตรง ผมไม่อยากใช้คำว่าทัศนอุจาดเลย เพราะเข้าใจและเห็นใจคนค้าขายที่เดิม แม้เป็นการบุกรุกที่หลวง แต่การที่เขายอมย้ายโดยไม่รวมตัวเรียกร้อง นั่นแสดงว่าพ่อค้าแม่ขายจิตใจสูงเสียสละเพื่อส่วนรวมอยู่แล้ว จึงอยากให้ท่านผู้ว่าไปจัดระเบียบ เพราะอยู่ริมถนนใหญ่ แต่สภาพมันแย้งตึกระฟ้ามหานครย่านนั้น ให้ภาพไม่งามไม่สะอาดเลย พื้นที่ใต้ทางด่วนตรงนั้นกว้างขวางพอสมควร กทมเช่าทางด่วนเขาสิครับ ท่านเป็นวิศวะก็ดีไซน์แบบแผงลอยให้เก๋ไก๋ น้ำไฟขยะจัดให้เป็นระบบ แล้วให้เขาเช่าราคาชัชชาติ ตรงนั้นจะเป็นทั้งหน้าตาท่านและหน้าตาเมือง ทั้งจะเป็นต้นแบบให้ท่านยกแผงลอยตามฟุตบาทให้ไปอยู่ในที่อันควร ซึ่งไม่เฉพาะตรงนี้หมายถึงที่อื่นๆด้วย ใต้ทางด่วนสุขุมวิทที่กั้นห้องกระจกร้างตอนนี้ คนรู้จักกันนี่แหละ เช่าทางด่วนเปิดเป็นร้านอาหารเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน แต่ด้วยเหตุทางฆาตกรรมจึงต้องเลิกไป ต่อมาเห็นมีคนเช่าขายของก็เลิกไปอีก ผู้ว่าเอาพื้นที่ตรงนี้ไปทำให้แม่ค้าเขาอย่างน้อย สองร้อย กว่าข้อที่หาเสียงไว้ก็ทำได้หนึ่งข้อละ เนี่ย สิบสอง สิงหานายกจะมาเปิดสวนเบญจกิติ คุณชัชชาติรีบจัดการตอนวันเปิดงานรัฐบาลกับงานกทมจะได้ประสานกันสวยงามไงล่ะ ใต้ทางด่วนตรงนี้ทำให้ดีเถอะแม่ค้าแผงลอยจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เพราะทั้งไทยทั้งเทศมาเที่ยวสวนเบญจกิติก็จะตั้งต้นลงท้ายด้วยอาหารการกินกันที่ตรงนี้ เชียร์ท่านผู้ว่ากทมมาตั้งนาน ขอถามคำ ผมแปะเบอร์บัญชีไว้ตรงนี้ได้ไหมครับ วันเสาร์ที่ปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ